สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมี พระผงนะครับรูปเหมือนเตารีดหลวงปู่โต๊ะเนาะมาแนะนำแบ่งปันพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ชนวนมวลสารเก่าเยอะนะครับ เยอะพอสมควรแล้วก็พิธีใหญ่ด้วยนะครับ นี่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่ รุ่นนี้จะออกปี 35 นะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนั่นเองนะครับ ที่ได้มาวันนี้แนะนำก็จะเป็นเกสรเนาะนะครับ แล้วก็องค์นี้มวลสารจะเยอะนะครับ เยอะนิดนึงนะครับ เห็นไหมเป็นเม็ดเป็นเม็ดทั่วทั้งองค์เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปี 2535 นะครับ เป็นรุ่นฉลองโบสถ์เนาะนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระราชินีนาถเสด็จตัดลูกนิมิตด้วยนะครับ ในปีนั้นเนาะนะครับ เป็นพระดีปี 35 นะครับ ก็นับว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่อีก 1 รุ่นเลยนะครับ ในปีนั้นเนาะนะครับ พิธีใหญ่ด้วย แล้วก็รุ่นนี้นะครับ องค์นี้เนาะนะครับ พิมพ์รูปเหมือนเตารีดนะครับ ปลุกเสกพร้อม ปิดตากนกข้างด้วยนะครับ นี่ นะครับ รูปเหมือนเตารีดนะครับ ที่ได้มาเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ได้มาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ ทางด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้ทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่โต๊ะนะครับ นั่งเต็มองค์เนาะ นะครับ นี่ชนวนมวลสารนะครับ เยอะนะครับ เห็นไหมเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ดู นะครับ ตรงสังคติตรงนี้ก็จะเป็นยันนะเนาะ นะครับ ชนวนมวลสารเยอะมากนะครับ องค์นี้ มวลสารเก่าที่ท่านหลวงปู่โต๊ะท่านเสก แล้วก็จะมีมวลสารเก่าที่ แตกหักด้วยนะครับ ปี 35 นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ อีกหนึ่งรุ่นเนาะ นี่ครับ ดูมวลสารนะครับ มวลสารเยอะมากนะครับ ด้านล่างฐานนะครับ ก็ จะ มีชื่อเนาะ หลวงปู่โต๊ะกำกับด้วยนะครับ หลวงปู่โต๊ะเนาะนะครับ นี่ นะครับ ดูมวลสารนะครับ เป็นเม็ดเป็นก้อนสีขาวๆ สีน้ำตาลนี่คือเป็นมวลสารนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มวลสารนะ นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ องค์นี้ถือว่าได้มวลสารมาเยอะมากนะครับ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยเนาะนะครับ ด้านข้างก็จะมีร่องรอยตัวตัดของจากบล็อกเนาะ จากบล็อกแม่พิมพ์นะครับ พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะอยากจะปล่อยก็ติดต่อมาได้นะครับ น้อง ยินดีรับเช่านะครับ ประมาณนี้นะครับ จะมีร่องรอยตัวตัดเนาะนะครับ พระผงก็มีตัวตัดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ด้านล่างฐานนะครับ นะครับเนื้อเกสรนะเนื้อเกสรชนวนมวลสารนะครับเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับองค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะนะครับ งานผูกพันธสีมาวัดถ้ำสิงโตทองนะครับจอมบึงราชบุรีนั่นเองนะครับปี 2535 วัดถ้ำก็เป็นวัดที่2นะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่2เนาะของหลวงปู่โต๊ะนะครับสำหรับ วัดถ้ำนะครับวัดถ้ำสิงโตทองเนาะ นะครับรุ่นนี้ถึงจะไม่ทันแต่ก็มีมวลสารเยอะนะครับนี่ ผูกพันธสีมาวัดถ้ำสิงโตทองนะครับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับดีทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทันและ ไม่ทันเนาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปีนะครับปีพ.ศ. 2535นะครับกำกับอยู่ บนพระเลยนะครับบนองค์พระเลยเนาะนะครับ ก็ ถือว่าเป็นพระดีนะพิธีใหญ่แล้วก็มวลสารเยอะเห็นไหม ดูมวลสารโดยรวมขององค์นี้นะครับเห็นไหมเป็นเม็ดเลยนะครับทั่วทั้งองค์เลย นะครับ รูปเหมือนของ หลวงปู่โต๊ะท่านนะครับ พระดีพิธีใหญ่ราคาไม่แพงนะครับไม่ถึงพัน นะครับราคายังไม่ถึงพันนะครับองค์นี้มีพร้อมกล่องนะครับ พระราชสังวราภิมลนะครับหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนนะครับเป็นรุ่นฉลองโบสถ์นะครับวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ จอมบึงราชบุรีนะครับวัดหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับสวยเดิมนอนกล่องเลย นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ นี่องค์นี้ก็สวยเดิมนอนกล่องนะครับ นี่ยันติดคมชัดนะครับตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือนะครับดู ก็ประมาณนี้เนาะ เนื้อเกสรทั้งสององค์เลยนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับจอมบึงราชบุรีนะครับปี 2535นะครับร่องรอยตัวตัดนะครับเห็นไหม นี่ครับ ตรงนี้องค์นี้ก็จะมีมวลสารนะครับเป็นเม็ดอยู่ตรงนี้นี่เม็ดนึงนะครับ ผงเท่าอัฐิผงเท่าอังคารนะครับ บางองค์ก็เจอเป็นเส้นเกศาเนาะของหลวงปู่โต๊ะอยู่ด้วยนะครับ ดูนะครับความสวยความคมขององค์พระนะครับดูนี่ครับสวยมาก นะครับพี่ๆท่านใด นะครับยังไม่มีก็สามารถเช่าหา บูชาเก็บกันได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ทานหลวงปู่ออกวัดประดู่นะครับอันนั้นก็เล่นกันอยู่ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเนาะอันนี้ก็ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับไม่ถึงจะไม่ทันแต่ก็ มีชนวนมวลสารเก่าที่หลวงปู่โตท่านเสกไว้แล้วก็มี มวลสารเก่าของพระที่แตกหักด้วยแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่9เสด็จพระราชดำเนินตัดลูกนิมิตด้วยนะครับในปีนั้นเนาะนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ ได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่ด้วยกัน2องค์นะครับพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมเปิดแบ่งปันนะครับให้นะครับพี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับสำหรับ พระผงรูปเหมือนเตารีดนะครับหลวงปู่โต๊ะปี 2535 เนาะนะครับ ทั้ง2องค์นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่องค์ละ นะครับ เพียงแค่ 750 บาทเท่านั้นนะครับ750 บาทเท่านั้นพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้นะครับจะพิเศษตรงมวลสารนะครับมวลสารเยอะมาก นะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่คือมวลเม็ดมวลสารนะครับ ของพระรุ่นนี้นะครับได้เยอะมากแล้วก็ องค์นี้นะครับจะได้กล่องเนาะจะได้กล่องเดิมแต่ก็เอาราคาเท่ากันนะครับองค์นี้จะได้กล่องแล้วก็ พระนะครับฟอร์มสวยเก็บเนาะแต่มวลสารจะไม่ได้เจอเป็นเม็ดเป็นเม็ดเหมือนองค์นี้นะครับ แต่ก็ได้มวลสารเดียวกันนะครับแค่องค์นี้จะได้เป็นเม็ดมวลสารเป็นก้อนมาเยอะแค่นั้นเองนะครับอ่ะ750นะครับพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็รีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับเอา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ